วันนี้เราเกิดมาสร้างบารมีเนี่ยเราต้อง ทำทุกวันและถ้าเป้าหมายของเราก็คือที่หลวงพ่อธรรมะบอกเนี่ยเราจะต้องอยู่ในบุญเราจะต้องทำทุกวินาทีให้เราอยู่ในองค์พระนั้นเพื่อเป้าหมายปลายทางถ้าไม่ได้ที่หลวงพ่อท่านบอกก็คือก่อนนอนให้นึกถึงบุญทบทวนบุญเราตื่นมาเราก็นึกว่าเรารอดมาแล้วแค่นี้ถ้าขยันมากขึ้นเราทำทุกชั่วโมงเราต้องตั้งใจเลยเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆหลวงปู่วัดปากน้ำเนี่ยท่านบอก อย่างเดียวเลยเกิดมาเนี่ยจะต้องเข้าถึงพระธรรมกายให้ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราต้อง ฝึกฝนปฏิบัติให้ไปถึงนั้นให้ได้การบูชาพระรัตนตรัยเนี่ยถ้าเป็นหลวงปู่เนี่ยท่านบอกเลยท่านเนี่ยจิตอยู่กับพระพุทธเจ้าตลอดเวลาถ้าไปอ่านบทเทศของท่านเมื่อประมาณช่วงปีเก้าเจ็ดเป็นต้นไปนะจะเห็นว่าท่านเนี่ยจะพูดชัดเจนเลยว่าใจท่านเนี่ยอยู่กับพระรัตนตรัยตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราลูกหลานท่านเนี่ยตอนเย็นก็เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันหนึ่งเราจะต้อง เอาใจของเรามาอยู่กับศูนย์กลางกายทำอย่างนี้แล้วเราจะพัฒนาให้ เราเนี่ยสะอาดบริสุทธิ์ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจเราจะได้เดินตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่คือเหตุผลว่าทำไมบูชาพระรัตนตรัยจึงได้บุญมากเพราะท่านเป็นแหล่งรวมแห่งความสะอาดบริสุทธิ์และท่านเป็นแรงบันดาลใจและท่านมีเดชมีอานุภาพ เราจึงต้องบูชาท่าน